ครับวันนี้ ช่วงเย็นนี้ หลังจากฝนตกติดต่อมา2-3 วัน น้ำก็ขึ้นมาเยอะ หลวงปู่เห็น น้องๆเหมียวสมาชิกใหม่ ลายสีอ่อนๆสีทองอ่อน สองชีวิต เข้ามา คงจะเป็นเหมียวที่อยู่ในป่าหนีน้ำเข้ามา หลวงปู่ลองเอาให้อาหาร นำอาหารเม็ดไปให้เขากิน ซึ่งเขาก็อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ คงจะหนีน้ำมาแหละเนาะ ข้างนอกคงอยู่ไม่ได้ แต่ช่วงก่อนนะเขาคงจะอยู่ตามกระต๊อบ กองฟางหัวไร่ไปนาของชาวบ้านชาวสวน แต่ตอนนี้เขาเข้ามาอยู่ที่วัดนี่แหละ หลวงปู่เอาอาหารเม็ดวางไว้ให้เขากิน ครับเขาก็กินนั่นแหละ กิน แต่ก็ยังไม่คุ้นเคย เนื่องจากเขา ยังไม่เคยเข้ามาอยู่ในวัด หลวงปู่เข้ามาเขาก็กลัวอยู่นั่น ตัวนั้นกลัว กลัวปีนขึ้นไปบนต้นไม้แหละ มาลูกลงมาแล้ว ลงมากินข้าวเนอะหลวงปู่อาหารให้กินเนาะไม่ต้องกลัวละไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ ตอนนี้ให้เขากินอาหารก่อน ครับ กินอาหารกันเนาะไม่ต้องกลัวนะครับ ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ตอนนี้ฝนก็ ทำท่าจะตกอีกนะฟ้าร้องครึมๆฟ้าร้องคำราม ลงมานะครับมาอยู่กับเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆเหมียววัดเยอะแยะไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับลงมาเลยลูก ลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาลงมาแล้ว มาปู่เอาอาหารมาให้กินเนี่ย ปู่เอาอาหารให้กินลงมากินอาหารกับ เนาะเพื่อนๆก็อยู่นี่เยอะแยะนี่ไง ดูสิดูสิเพื่อนๆเยอะแยะเลย เร็วลงมาดูนี่เร็วนี่ เพื่อนๆเยอะแยะดูนี่เห็นไหม เพื่อนๆเพื่อนๆมาต้อนรับเยอะแยะ นะอยู่ด้วยกันนี่นะเอาเจ้าเหมียวเล็กเหมียวน้อย อยู่ด้วยกันเยอะแยะไม่ต้องกลัวครับ ครับถ้าเขาอยู่ได้กับเหมียวเหมียวที่วัดก็ เป็นโชคดีของเขาไปเนาะโชคดีไปเพราะอยู่ที่นี่ มีที่พักมีที่หลับที่นอนมีอาหารกินไม่ต้องกลัวลำบาก ครับ เพราะในไร่ในสวนนั้นไม่มีอะไรกินแล้วตอนนี้ชาวบ้านก็ ถูกน้ำท่วมหมด น้ำท่วมหมดเนาะ ครับ ถ้าฝนตกถ้าอยู่ที่นี่ก็ปลอดภัยแล้วเนาะ ครับ ก็ขอให้เหมียวๆ อยู่ร่วมกันที่นี่อย่างมีความสุข อยู่รอดปลอดภัย ขอความสุขนี้จงอำนวยอวยชัยให้กับคณะศรัทธาญาติธรรม FC ทุกคนทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆ เหมียวด้วยดีตลอดมา และตลอดไป ขอจงมีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่าน ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ